เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม พี เอส พี ในเกม มอนเตอร์ฮันเตอร์ฟรีดอม อยู่ไหนนะครับ วันนี้เราก็จะมาฆ่าหัวหน้าลิงน้ำแข็ง เหมือนเดิมตัดฉากไปตอนที่เจอบอสเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ นี่นะครับเราทำการเจอมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพนบอลเพนบอล ไอ้เจ้านี่มันเร็วมาก แต่ผม มีสเต็ปดาบใหญ่อยู่ มันกระโดดถอยหลังแน่นอน อ้าว อย่า ระวังนะ เดี๋ยวมัน ตีไปทีหนึ่ง แล้วมันก็โยกถอยหลัง เข้าหน้าเต็มๆ โอ้โหย มันก็จะไม่โดน มันก็ทำอะไรเราไม่ค่อยได้หรอกนะครับ ทำอะไร ไม่ค่อย ลง เอ้า กากจริงๆเลยก็ตีก็ไม่โดนนะเฮ้ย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  เอ้า ฉาดเป็ด เดี๋ยวมึงก็จะกระโดดถอยหลัง กูจะ ตีไม่โดนอีกแล้ว กูจะ ฟันมึงโดนไหมเนี่ยมันเนี่ย มึงจะกระโดดถอยหลัง จะเข้าไป ตีไง เอ๊ะมันเรียกลูกน้อง เราไม่ยอมหรอกค่ะ ถือวิสาสะกินยาเลยแล้วกัน นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห เข้ามาดิ โอ้ยมันไวมากเลย ถอยหลัง อ๋อไม่ถอยหลัง เว ไม่ เวลาโกรธมันไม่ถอยหลังเหรอ โอ้ย เวลาโกรธมันลืมบอกคนมันตีแรง อุ้ยเกือบ อุ้ยวิ่งวิ่งครับรออะไรล่ะ เราจะอยู่ทำไม เฮ้ยเดี๋ยวตายเอาดีๆ ทำไมสตามิน่าลดไวจัง กินยารอบนี้รอดเลย โอ้โห ตกใจหมด น้อยนะแก ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวมาเอาคืน แค่แขนแค่แขน ข้าจะตามไปเด็ดหัวเจ้า อืม ทำไมท่างัดขึ้นมึงถอยหลังวะทำไมท่านี้มึง เนี่ยเดี๋ยวมันถอยหลังไป เอ้า เฮ้ย ก็ถอยหลังอยู่ล่ะ อืม ถอยหลังทำไมครับเออเฮ้อดีนะกันทัน อืม ถอยทำไมอีกล่ะครับ อย่าเพิ่งเออไม่ทัน วิ่งรัวๆนะครับ หยุดอยู่เฉยๆก่อนได้ไหมอ่ะ ขอร้องแหละ เอ้า บอกว่าอยู่เฉยๆหน่อย ลืมเอามาเยอะ จะหลบทำไม ฮะ ตัวมึงยากนะรู้ไหม กู หาตัวมึง ยาก รู้บ้างไหม เฮ้ยคนอื่นเป็น เรื่องเยอะ นั่นแหละ พุ่งไปแมปไหน ไปแมปแปดแน่นอนเลย อันเราว้าไปเจอมันแล้วกันเลย นี่นะครับ เจอมันกำลังหลับอยู่พอดีเลย ชาร์จสามไปเลย บับโอ้ย เข้าหน้าเต็มๆแน่นอน มานี่สิ อันยองมาเซโย อันยองมาเซโย นี่มันไอเวนไว้ดากอนนี่นา พุ่งเข้ามาจิ สวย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  อืม ไอ้นี่นี่พันจริงๆเลย โอ้โห อือหือหนึ่งที อ้าวแตกเป็นที่เรียบร้อย แตกหนึ่งสวยพี่สวด รำคาญเอ็นจริงๆเลย เอ็นชอบมากวนเราตอนที่เรากำลังล่าเนื้อมันอยู่เนี่ย เห็นไหมเราทำอะไรอยู่ อย่าเพิ่งมากวนสิตัวลูก เห็นไหม ตัวลูกมากวน เนี่ย เรากำลังทำอะไรอยู่ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราว่ากลับไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันที่บ้านโอเคนะครับเราทำถึงบ้านไปเรียบร้อย save แตนเกมไว้ก่อน โอเค ไปเราก็ เขาให้ที่อัปเกรดอาวุธอัปเกรดชุดเกราะสีเขียวมา เราเราก็จะไปอัปเกรด รองเท้า รองเท้าเสร็จ กระโปรงต่ออีก โอเคเราได้แค่นี้เราพอใจ ไปดูกันว่าพลังป้องกันเราจะเท่าไหร่แล้ว พลังป้องกันเราสองร้อยสามสิบเก้า โอเคดี เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ